ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ้ย
โอ้ยพี่ย่าอย่ายอมครับพี่ย่าสะบัดมาครับพี่
สู้ยังไงดีอะ
เอวจะเคล็ดละ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อีกคนนึงที่บอกเลยว่าหืมแสบสัน ไม่ใช่เรื่องเลยนะ
คุณแจงจิต
เออที่สุดละ
ไม่หน้าตาเขาเปลี่ยนไปนะจากแรงเงา
แต่วันนี้เขาเปลี่ยนไปอะยังไงอะสิบสามปีผ่านไปทำไมอาตุ๋ยของเราคุณแจงจิต สวยขึ้นสวยขึ้นเด็กลงเด็กลงทุกวันสวัสดีอาตุ๋
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยคุณรมประภา คือว่ามาทั้งสำนักงานกระทรวงเลยค่ะวันนี้ค่ะ
อา เออมาแล้ว อาทำไมอาเด็กอย่างเงี้ย
ก็
อาแต่งตัวก็เด็กหน้าอาก็เด็ก
จริง
อายังไง
ก็โชคดีสมัยก่อนเนี่ยมันดูคุณผู้ชมก็นี่ <laughs> คอยย่ามเป็นตะย่านเด้อค่ะ
หุยอา
เปลี่ยนไปมากนะ
นี่ เปลี่ยนไปเยอะเอาฟันก็จัด
มาก
จมูกไปเอาซิลิโคนเหลวออกเออมันเป็นจริงนึกว่าเป็นฟิลเลอร์แต่มันเป็นซิลิโคนเหลวไงไปเอาออกเออ
ไม่ ไม่ไม่อาแต่ว่าไอไอ ไอฟิลเลอร์จัดฟันหรืออาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับศัลยกรรมอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะอาสิ่งที่ทำให้อาดูเด็กอ่ะมันคือผิวอา
เออ เออ อ่า
ถูกผิวหน้าพื้นฐานผิว
ผิวหน้าอาดูดีขึ้นแล้วดูเด็กลง
คืออาเชื่อว่าใครที่เกิดมาแล้วเป็นกระดำกระด่างแบบอา
อ่ะ
แล้วเราคิดว่าเราตั้งใจที่จะดูแลตัวเองเอาเว้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างของคุณอาตอนนั้นน่ะตอนที่ถ่ายเรื่องนี้ทำเพียวพลัสแรกๆ
เออ
อ
ใคร
คอลลาเจนกิน่ของ
า
ใครก็ได้
ตัวเอง
ค่ะ
ช่วยเอารูปคุณอารูปนี้ลงได้ไหม
สวยนะนี่คือสวยนะนี่คือรูปที่สวยแล้วนะ
นั่นคือรูปเดี๋ยวกันนะหมายว่าในในวัยนั้นน่ะ
เออ ในยุคนั้นน่ะมันคือรูปที่สวยแล้วของอาก็คือแบบเออทำเพียวพลัสมาสิบห้าปีกินคอลลาเจนตัวเองมาตลอด
เออ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็มีครีมสวิสแลบที่มันง่ายคือถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่อยากกินอะไรลองรับประทานแบบเอ้ยลองทา
อ่า
ลองทาดูก่อนก็ได้นั่นก็คือแบบอาจจะเป็นไปได้ว่าอาตั้งใจทาอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ อือฮึ
เออ
เช้าเย็นบางวันก็มาสหน้าก็คือใช้ครีมสวิสแลบของคุณอานี่แหละทำให้ตัวเองดูดีขึ้นขยันใช้แล้วกันแดดให้ดี้ๆด้วยค่ะคุณ
อ่า อ๋อ ขยันใช
แล้วที่สำคัญได้รางวัลมาเยอะมากเลย
ผู้ชม
เออเห็นบอกว่าต่างประเทศสิบเอ็ดรางวัลเลยเหรอคะคุณอา
อ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือทั้งเอ่อ Beauty Award ในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีไปรับรางวัลที่ประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสเราได้รับรางวัลนวัตกรรมโปแลนด์อันนี้ที่ปรีไอเฟลฝรั่งเศส
ค่ะ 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 โอ้โห
อืม
คือครีมอาเนี่ยขายราคาถูกค่ะคุณผู้ชมในคุณภาพที่ดีแต่คนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะราคาแบบนี้เนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่าดูจากรางวัลดีกว่าว่าไม่
ค่ะ
อ่า
เพียงแต่ Beauty Award ในประเทศไทยค่ะรางวัลนวัตกรรมจากต่างประเทศอันนี้ได้ TikTok Award ด้วยคือแบบว่าใน
อ่า
TikTok เนี่ยเขาจะแจกรางวัลน้อยมากๆเลยแหละนะคะแต่ว่า Swiss Lab เราได้และที่สำคัญคือรางวัลที่สิบเอ็ดก็คือ Shopee Award ด้วยเหมือนกันเราก็ได้ด้วยอะค่ะ
อ่า
คือรางวัลน่ะที่มันได้เยอะก็ดีใจ เพื่อที่อยากจะให้คุณผู้ชมว่าทุกกระปุกคุณผู้ชมเอาไปเลย อันเนี้ยสิบเอ็ด รางวัลจะปลอดภัยพอสำหรับตัวเองและคนที่เรารักหรือ
อ่า
ค่ะ
เปล่าอย่างเงี้
อ่า
ค่ะ
ยค่ะ คือครีมบางยี่ห้อน่ะ บางอันไม่รู้ที่มาที่ไป
อ่า
ยังราคาแพงกว่าสวิสแลบเรายังซื้อมาใช้เลย
เออ
เออแต่ว่าสวิสแลบมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่โดดเด่นเรื่องของการมีส่วนช่วยลดเลือนฝ้ากระรอยดำนะคะ
ค่ะ
รวมถึงจุดด่างดำความหมองคล้ำ รวมถึงริ้วรอยให้แลดูจางไปด้วย คุณผู้ชมที่ใช้อย่างต่อเนื่องก็พึงพอใจในผลลัพธ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลาย ๆ สถาบันส่งอาเข้าไปประกวดนวัตกรรม
ค่ะ
จนได้รางวัลจากต่างประเทศนี่แหละคุณ
ค่ะ
อ่
ผู้ชมขานะ
แต่ที่
า
คะ
ที่แบบว่าสุดๆเลยคือยอดขายทะลุ
ค่ะ
ห้า ล้านกระปุกแล้วว่าอ่า
อ่าใช่
ก็คือคุณผู้ชมช่วย
สุด อ่า
คุณผู้ชมช่วยเพื่อนเพื่อน
ของมันต้องดีด้วยนะ
ก็ใช่คือถ้าไม่ดีไม่ดีคือเพื่อนเพื่อนพี่น้องในวงการก็ไม่กล้าจะช่วยเชียร์
อารู้ไหมอารู้ไหมว่า
อืม
ค่ะ
เอ่อครีเอทีฟของรายการคุยแซ่บโชว์อ่ะเขามีกระปุกอย่างเงี้ยของอาประมาณสามสิบกระปุกที่บ้านอ่ะ
เออ ก็นั่นไงก็คือคนหนึ่งมีประมาณ สามสิบ น้องแม็กปุ๊กขึ้นไปสาธุขอบคุณมากมาก
เออแม็กบุ๊กนั่นแหละ
เออแล้วเผยแพร่กันเก่งมากๆคืออาจจะบอกว่าคนหนึ่งซื้อไม่ใช่แค่กระปุกเดียวเวลาอามาขายในรายการค่ะหนึ่งร้อยสายแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเซต
ค่ะ
อื
อ่า
หมายความว่าบางท่านซื้อสองสาม
ม
เซต
ค่ะ
อ่า
คือใช้แล้วก็เอาไปให้พ่อแม่พี่น้องใช้คืออย่างนี้เมื่อวานอาไปทำวีซ่าที่จามจุรีสแควร์ก็มีคนเข้ามาแบบอาตุยใช่ไหมเนี่ยตัวจริงบอกใช่ค่ะสวัสดีค่ะหนูใช้สวิตแลบพี่สาวเป็นพยาบาลอยู่ที่สารคาม
ค่ะ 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 เออ ค่ะ
ส่งมาให้หนูใช้เนี่ยหนูจะไปเนเธอร์แลนด์เขาเลยไปทำวีซ่าไงแล้วเขาก็ขอถ่ายรูปกับอาแล้วก็ไปไปจะไปซื้อของล็อกแอนด์ล็อกลดราคาอยู่ที่จามจุรีสแควร์ก็จะเข้าไปซื้อก็มีคุณอาท่านหนึ่งบอกอาลูกลูกอาตุ๋ยใช่ไหมลูกป้าอายุหกสิบห้าแล้วนะใช้สวิสแลบแล้วพยายามเปิดในมือถือ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
ถึงการสั่งซื้อของตัวเองให้
อืม
ให้
เห็นกับ
น่ารัก
ดู
ตา
อ่ะ
เออ
ค่ะอายุหกสิบห้ากราบขอบพระคุณนะคะแล้วก็มีน้องนิสิตจุฬาคนหนึ่ง
ค่ะ
หน้าตาดีนะ
อ่ะ
เข้ามาทักฉันฉันว่าเฮ้ยเรามันจะได้แฟนเด็กแบบเหมือนน้องแอปหรือวะวะเอ
เออ เออ เออเออ
อเออน้องนิสิตชายนะแยกปลีกตัวออกมาแล้วแบบ
เออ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  เออ ผู้ชายเหรออา
ผู้ชาย
ว้าย
น้องนิสิตชายบอกอาครับสวัสดีครับผมขอถ่ายรูปด้วยใบหนึ่ง
เออ เออ เออ
ผมใช้สวิสแลบนะครับ
อาแสด้งว่าคนที่ใช้ส
โอ ย
อืม
วิตแลบของอาเนี่ยมีเขาเรียกว่าทุกเพศและทุกวัย
ทุกวัย
ตั้งแต่เด็กยันผู้อาวุโส
ถูกหลายวัยยังไม่พอค่ะบางท่านก็คือเป็น
อ่า
ซี อี โอ ค่ะคือเอาไปดูคอนเสิร์ตแบบว่าในห้องนั้นน่ะประมาณแบบสองล้านบาทอะค่าค่าเข้าไปดูอะ
อ่า เออ อ่า
แล้วก็คือเขาอะแต่ว่าอาอาไปดูฟรีนะเออแต่ว่าคนนั้นเขาก็บอกว่า
เออเออ <laughs>
เอออาครับขอถ่ายรูปหน่อยผมอะให้เลขาซื้อตลอดเลยแล้วผมให้แม้กระทั่งน้องเด็กฝึกงานใช้
โอ้น่ารัก
อ๋อ
อันเนี้ยมันก็คือยอดขายห้าล้านกระปุกมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าอาขายไม่แพงขายคุณภาพและทุกๆท่านก็เลยช่วยคุณอาดันสินค้ามันก็เลยมียอดขายขนาด
จัง ค่ะ ค่ะ อือหือ
อ่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะ
งั้นอาค่ะไอ้ที่อาว่าไม่แพงแต่ว่าสารสกัดทั้งหมดของอาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสารสกัดนำเข้าเนอะ
จากสวิตเซอร์แลนด์ต้องเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง
ถึงจะใช้
ค่ะ
จะใช้
คำว่าสวิสได้ใช่ไหม
ถูกต้องถูก
ค่ะ
อ่า
ต้องค่ะเนี่ยค่ะคำนี้ต้องมี หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ เท่ากับอย่างนี้อาที่ว่าไม่แพงของอาโปรที่อาเอามาคุยแซบโชว์วันนี้เป็นโปรอะไรบ้าง
ค่ะ คุยแซบเขาเรื่องเยอะนะถ้าเอาของมาขายเขาก็ต้องให้โปรเขาแตกต่างจากที่อื่นนะหนิงเขาก็จะเครียด
เอาก็นิดนึงนะรายการเขาดังอ่ะ
เพื่อเพื่อลูกค้าเพื่อคุณผู้ชมของเขาคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาให้คุณผู้ชมเลือกสองเซตดูเลยนะคะถ่ายรูปหน้าจอตอนนี้เลยนะคะเซตแรกนะคะก็จะเป็นเซตครีมล้วนนะคะคือกระปุกหนึ่งเนี่ยนะคะพันหนึ่งแต่คุณอาลดให้เหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วอามอบให้อีกสี่กระปุกค่ะเป็นห้ากระปุกจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโดยยังไม่พอนะคะอามอบหมวกสวิสแลบให้ฟรีอีกหนึ่งใบนะคะทั้งหมดจาก
อ๋อ อ่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะได้ของไปทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันในราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ ค่ะอันนี้คือโปรที่หนึ่งอ่ะแล้ว
ค่ะ อ่ามีโปร
โปรที่หนึ่ง
โปรที่
สอง
บางท่านมีครีมเยอะแล้วอยากเอาอย่างอื่นของบริษัทเราบ้างนะคะอันนี้เลยค่ะเซตนี้นะคะมีครีมหนึ่งกระปุกนะคะแล้วก็เหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณอามอบเซรั่มให้อีกหนึ่งขวดมอบสบู่คูลลาเจนนะคะทั้งอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าดีมากๆเลยค่ะแล้วก็มีเอ่อกันแดดหน้า
สอง อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็กันแดดตัวหลอดแดงแม่แอฟให้อีกหนึ่งห้าชิ้นบวกหนึ่งเป็นหกชิ้นในราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเช่น
อือหือ
อ่า
เดียวกันนะคะจากห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
เรียกได้ว่าไอ้เซต B เนี่ยเป็นเซตแบบ step ผิวสวยเลยนะอ่ะ
เออครบทุก step
ค่ะ
ทุก step เนาะ
เลยพี่หนิงนะคะคุณผู้ชมเลือกเลยบางท่านอยากตุนครีมบางท่านอยากได้ทั้งสองเซตก็เอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า หก แปดนะคะศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า หก แปดหรือว่า ไลน์ แอด Swiss Lab หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้พิมพ์คำว่า Swiss Lab ในช่องค้นหา Facebook Google ก็ได้อาตุ้ยขอส่งให้ฟรีเลยทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยคุณผู้ชมคะดูเนื้อครีมของคุณอาก่อนให้เดี๋ยวอาจจะทาให้คุณผู้ชมดูนะคะจะเอาเซต
ค่ะ ค่ะ อ่า ได้เลยค่ะ อ่ะ
A หรือว่าเซต B ก็ได้เนื้อครีมเป็นเนื้อ emulsion ตัวนี้แหละตัวที่ทำให้เราได้รางวัลนะคะแล้วก็แบบความอ่อนโยนเดี๋ยวอาทาเดี๋ยวอาทาตรง
ค่ะ
เอาควักเยอะๆก็ได้
นี้ ไม่ไม่ไม่
อยาก
มามา
จะทาให้ดูตรงนี้
ให้ทุก อยากอยากให้ทุกคนเห็นเนื้อครีมชัด
อ่าขอลองบ้าง
อ๋อพี่ย่า
ค่ะ
ๆอ่าอยากให้ทุกคนเห็น
เออ
โอเคค่ะ
เนื้อครีมชัดๆ
เนี่ยคุณอาทาตรงบริเวณเนี้ย
แล้วทาตาเลยนะทับเครื่อง
ทาใต้
เออ
สำอางด้วยนะ
ใต้ตา
ทาทับเมคอัพไปเลย
อ่าทาทำเมคอัพไปเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ดูว่าเนื้อมันเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะหนะไม่หนักหน้าที่สำคัญมีความฉ่ำมีความ
อ่า
ฉ่ำมาก
อ่อนโยน ปลอดภัยให้ลูกให้หลานใช้ยังได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยเป็นไงพี่ย่ารู้สึกไงคะ
สิ รู้สึกฉ่ำเลยจริงดู
เนี่ยข้างที่ทาดูฉ่ำขึ้นมา
ข้างที่ทาคือฉ่ำมากเลยค่ะ
แล้วก็ไม่เหนอะด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เหนอะหนะเนาะ
วันนี้โปรมันจึ้งมากๆคุณผู้ชมต้องจัดไปนะคะ
อ่ะ คุณผู้ชมหนิงบอกเลยว่าโปรแบบนี้นะไม่รีบจัดจะเสียใจนะเพราะว่าราคาเนี่ยอย่างที่บอกแบงค์พันใบเดียวเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะมีให้ถึงสองเซตนะคะ
อืม ค่ะ
เซต A เนี่ย
ครีมล้วนห้ากระปุกบวกหมวก
ครีมล้วนห้ากระปุกบวกหมวก
ค่ะ
นะคะ
เซต B ค่ะคุณอา
ของทั้งบริษัทค่ะสบู่เซรั่มครีมกันแดดนะคะมีกันแดดหน้ากันแดดตัวแล้วก็หมวกนะคะหกชิ้นนะคะแค่ เก้า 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า หก แปด ไลน์ at Swiss Lab หรือสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลยนะคะส่งให้ฟรีทุกออเดอร์ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูผู้ใช้จริงกันหน่อยไหมคะ ดีไหมคะ
อ่า
ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูหน่อยผู้ใช้
ค่ะ
เอาไปดูผู้
จริงมีใคร
ดูเลยค่ะ
ใช้จริงหน่อยนะคะ
ยังไงบ้างที่รีวิวกันมาให้เรานี่คุณนก
อ่าคุณนกนะคะก่อนใช้คุณผู้ชมเห็นไหมผิวดูกร้านดูแห้ง
คุณนกนะคะ
แล้วก็มีรอยเปรอะทั่วใบหน้าเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะเอาลองใช้อย่างต่อเนื่อง
โอ้โ
อ่า
คุณนกส่งมาให้เองแล้วบอกว่าอาตุ๋ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะกราบ
ห
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณนก ต้องส่งของไปขอบคุณคุณนกด้วยนะจอยเออ
อ่ะอันนี้ใครคะอันนี้พี่อะไรเอ่ย
อันนี้คุณหนุ่มค่ะ คุณหนุ่มค่ะนะคะ มีทั้งริ้วรอย มีทั้งรอยดำค่ะคุณผู้ชม ใช้อย่างต่อเนื่องไอ้ริ้วรอยเล็ก
อื้อหือ
ๆ ดูตื้นขึ้น
เด็กเลยอ่ะ ผิวมันอิ่มไง
ค่ะ
เนาะผิวอิ่ม
เด็กเลยอ่ะ
เนาะ
น้ำฉ่ำน้ำดูฟูขึ้นก็เลยดูเด็ก คุณผู้ชมโทรมานะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า หก แปด นะคะ ไลน์ at Swiss Lab หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะ พิมพ์คำว่า Swiss Lab ในช่องค้นหาของ Facebook Google ก็ได้
ค่ะ
ส่งให้ฟรีทั้งแบบเก็บเงินแล้วก็ปลายทางนะคะ
นี่ นี่อาก็คิดมาแล้วนะว่าทำไมต้องเป็นหมวกรู้ป่ะ
เพราะ
เออ
เพราะว่าแดดเมืองไทยร้อนไง
จริง
เออเขาก็เลยให้หมวกมาอ่ะ
อันนี้
น่ารัก
รีบๆ
มันซึมไป
เลยอ่ะ
ติดต่อไปเลยนะคะ
แล้วเนี่ยซึมไปแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะไลน์
ค่ะ
แอดนะคุณผู้ชม Swiss Lab นะคะรีบๆ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อกันไปเลยวันนี้คุณอาขากราบขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะ
โปรโม
ขอบพระคุณค่
คะขอบคุณ
ชั่นเรียกว่า
ะ
ค่ะ
โอ้ยวันนี้สินค้ามารายการเราโปรโมชั่นนี่ดีมากๆจริงๆนะคะและแน่นอนที่สุดนะคะทั้งสินค้าดีคอนเทนต์แซ่บเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืม subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ติงติงติง
เดี๋ยวแรงเงามาตามตบเดี๋ยวคุณนพ
พร้อมตบ พร้อมตบ
คุณนพนภาอย่าทำอ๋อดีกันแล้วเหรออ้าว
แต่เขาดีกันแล้วเขาดีกันแล้วใช่
ดีแล้วพร้อมจูบ
อ๋อโอเค
ติ๊งติ๊งติ๊ง